สองตัวเน้น
เหรอ โอ้ ขอบคุณมาก สองตัวเน้นๆเอาได้ยินข่าวว่าแอดไม่ฝันแล้วนะครับผมเพิ่นว่าของรัฐบาลไทยแน่นอนนะครับผมมื้อนี้ก็จะเอาเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ให้ก่อนนะครับผม
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางประจำวันของน้องข้าวปั้นของแอดใหม่และก็ของแอดกามาฝากนะครับล่าสุดของน้องข้าวปั้นเมื่อวานนะครับโอ้โหเข้าอยู่ประมาณ สองสาม รอบนะครับผมไปเข้ารอบดึกๆอีกนะครับผมอ่าสำหรับแนวทางนะครับวันนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมนั่งถ่าฝนตั้งแต่เช้าๆบ่เช้าจะเคลียร์นะครับผมตอนนี้ก็ตกบ่แห้งนะครับผมก็เลยเฝ้ามาเฮ็ดคลิปให้ FC ได้รับชมรับฟังกันนะครับผมมาลุ้นด้วยกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้ฝันไหมครับฮะไม่ฝันเหรออ่ะพอแล้วพอแล้วมันอยู่ใกล้เกินเดี๋ยวมองไม่เห็นหน้าโอเคได้แล้วอ่าวันวันนี้ปูไข่ขอปูไข่ให้หน่อยขอปูไข่ให้สักสองตัวเน้นๆหน่อยได้หรือเปล่าฮะโอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาให้พร้อมหรือยังครับโอเคเอามาปุ๊บได้ปั๊บนะครับผมบ่ต้องเว้าหลายเพราะว่าเพิ่นบ่ฝันโอ้โอ้โอ้โอเคโอเคโอเคเอาฮะอะไรนะท่านผู้ชมไม่ได้ยิน
สองตัวเน้นๆใช่
เหรอ โอ้ขอบคุณมากสองตัวเน้นๆเอาออกตอนไหนครับเที่ยงเอาทานทานเที่ยงแล้วตอนไหนเย็นสองทุ่ม
ได้เวลามาเล่นน้ำหอยเลย
โอเค โอ้โหวันนี้สวยมาก
อันนี้ไม่สวยมาก
เอาเอาเอาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยให้ท่านผู้ชมดูหน่อย นี่ได้มาแล้วสำหรับของน้องข้าวปั้น อ่านิ่ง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 เดี๋ยวกล้องหาเอง นิ่งครับนิ่งนิ่งเลยกล้องหาเองครับผม
นี่เดี๋ยวเขาจะนิ่งขึ้นเยอะ
อ่านิ่งเหมือนหุ่นยนต์หน่อยหนึ่งสองแชะ หนึ่งสอง แชะโอเคขอบคุณมากครับผมสำหรับแนวทางของ น้องข้าวปั้นวันนี้ให้ศูนย์ห้าตรงๆตอนเที่ยงตอนเย็น
ศูนย์
สองทุ่มครึ่งเมื่อนั้นที่ว่าเพิ่นบอกว่าสองทุ่มครึ่งก็ออกสองทุ่มครึ่งของเพิ่นดีๆนะครับผมสามตัว ออกสามตัวเลยนะครับผมสองทุ่มครึ่ง ฮะ
เอฟซีหน่อยเข้ามา
อ๋อ FC โทรมา FC โทรมาเอาแอดใหม่รับหน่อย
เราขึ้นมารับเอง
ต่อไปของแอดก้าแล้วก็ของแอดใหม่เมื่อคืนนี่เพิ่นฝันได้สามตัวนะครับแม่ฮักมาบอกนะครับ แม่ฮักที่เสียชีวิตไปใหม่ๆนะเพิ่นมาบอกให้ซื้อเอาเพิ่นว่า ซื้อเอาเลยมันออก สงสัยจะมื้อนี้นะครับผม ของแอดใหม่จะมีแค่กลับไปกลับมาจะมีแค่สองกลับเท่านั้นนะครับเป็นตัวไหน ลุ้นด้วยกันนะครับผม อ่ะต่อไปของแอดใหม่นะครับผมแอดใหม่
สองสามสามเจ็ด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 
อ่ะมาดูของแอดใหม่นะครับ
แปดแปดแปด
โอเค
อ๋อนั่นก็เป็นถือให้
ฮะ
ไปถือให้
โอเคโอเคถึงให้หน่อยถึงให้หน่อยเออ ของแอดใหม่นะครับผมสาวน้อยนะครับสาวน้อยนี่คือตอนเย็นนะครับผมห้าโมง
แอ
หกโมง
นะ
หนึ่งทุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของแอดใหม่ก่อนอย่าเพิ่งเอาพ่อออกมา เอาเอาของแอดใหม่ก่อนโอเค เอามือออกท่านผู้ชมไม่เห็น ของแอดใหม่ได้หนึ่งสามหนึ่งนะครับ หนึ่งสามหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
อ่าหนึ่งสามหนึ่งนะครับผมซาสองตัว ก็จะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม นะครับ หนึ่งหนึ่งและหนึ่งสามนะครับผมสำหรับแนวทางแอดใหม่ เอามา
ของแอดก้าเป็นตัวนี้
ต่อไปของแอดก้า อ้าววันนี้ของแอดก้าเหมือนกันกับของน้องข้าวปั้นเลยนะครับผม อ่ะถอยไปอีกถอยอีกนิดถอยอีกนิดโอเค stop หยุด ขอบคุณมากวันนี้มีพรีเซนเตอร์ นะครับผมมีพรีเซนเตอร์จับให้นะครับผม สำหรับประจำวันของแอดก้านะครับวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมยังครับยังนิ่งๆก่อนนิ่งๆท่านผู้ชมกำลังแคป
นี่กันนะ
อ่านิ่งแบบนั้นแหละ อ่าสำหรับสามตัวนะครับหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์นะครับตัวเน้นคือห้าศูนย์ตัวรองคือหนึ่งห้านะครับตัวกันคือหนึ่งศูนย์นะครับ สำหรับด้านล่างเอานิ่งหน่อยครับนิ่งหน่อยมีพรีเซนเตอร์ต้องนิ่งนะครับผม อ่านิ่งเลยเหมือนหุ่นยนต์ครับผม อ่า ไอ ดี ไลน์นะครับศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าห้าห้าห้าเก้าเจ็ดนะครับผม อ่านี่นะครับผมสำหรับแนวทางของแอดก้านะครับล่าสุดได้ยินข่าวว่าแอดไม่ฝันแล้วนะครับผมเพิ่นว่าของรัฐบาลไทยแน่นอนนะครับผมเมื่อนี้ก็จะเอาเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ให้ก่อนนะครับผม
ปลา
อ่านะครับผมจะเอาให้ FC พิจารณาไปดูก่อนนะครับผมสำหรับที่แอดแปลออกมาได้อยู่ประมาณสักสี่ชุดนะครับผม ได้ประมาณสี่ชุดนะครับ แล้วลุ้นด้วยกันวัน ไหว้ปู่นะครับผม วันไหว้ปู่วันพระนะครับแอดใหม่จะจุดธูปเสี่ยงทายถ้าตรงกับชุดไหนคือจัดเลยนะครับผมผู้ใดซื้อก่อนได้ก่อนนะครับใครซื้อลอตเตอรี่ก่อนได้ก่อนนะครับงวดนี้นะครับเหมือนงวดที่แล้วสองแปดได้ปุ๊บ FC ซื้อกันเลยนะครับเก้าสองแปดนะครับผมผู้ใดซื้อก่อนก็ได้ลุ้นก่อนนะครับสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยจะเป็นตัวไหน เดี๋ยวลุ้นด้วยกันคลิปหน้านะครับผม ประจำวันนี้เอาไปก่อนนะครับหนึ่งสามหนึ่งวันนี้ก่อนนะครับรัฐบาลไทยเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับผม อ่าคนว่าคนฝันดีจะได้ไปเซิร์ฟเซิร์ฟแอดไมค์ก่อน อ๋อบอท่านไหนพร้อมอ๋อตอนนี้ยังไม่พร้อมนะครับผม
เจ็บเจ็บ
อ่าเดี๋ยวยังไม่พร้อมนะครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับผมพิมพ์รอไว้เลยนะครับ FC ท่านไหนที่รอแนวทางของแอดใหม่พิมพ์รอไว้เลยเป็นของรัฐบาลไทยปล่อยแล้วนะครับผมปล่อยเย็นนี้นะครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวลุ้นด้วยกันเบื้องด้านนอกฝนตกอู้ยตกครับตรงนี้
ไป ฝนตก
ตกตั้งแต่เช้านะครับผมตกตั้งแต่เช้าๆบ่ทันได้เช้าเลยนะครับ เริ่มแรกจะว่าจะเทพื้นด้านในเอาไปมาสงสัยปูว่าเทเทียเดียวให้มันแล้วโลดนะครับผม เทครั้งเดียวให้เสร็จเลยนะครับผม กะเลยเทบ่ได้นะครับฝนตกนะครับผมหรือว่าปู่จะเลือกวันนะครับ บ่แน่ปู่อาจจะเลือกวันนะครับ เห็นเห็น แล้ว อาสงสัยปู่จะเลือกวันเองนะครับผมเทวันไหนมือใดแดดมือนั่นเทนะครับ สั่งซีเมนต์มาเทเลยนะครับ คิวละเท่าไหร่แอดยังไม่ทราบเลยนะครับผม อาสำหรับ FC ท่านไหนที่รับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ